สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม CrkzTV และเกม pubg mobile ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาสปอยสกินแปลกๆในซีซั่นใหม่นั่นก็คือซีซั่นที่ สิบเก้า อ่าโดยที่เกม pubg mobile นะครับเขาได้มีการจับมือกับแอปพลิเคชันดัง อย่างแอปพลิเคชัน LINE อ่าซึ่งแอปพลิเคชัน LINE นี้นะครับเขาจะส่งตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักของ LINE Friend นะครับมาเป็นสกินในเกม pubg mobile นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าน่าสนใจมาก สำหรับใครที่ไม่รู้จัก LINE Friend นะครับ LINE Friend เนี่ยมันก็คือตัวการ์ตูนที่เป็นมาสคอตของแอปพลิเคชัน LINE นะครับ โดยที่ส่วนมากเนี่ยเขาจะเอามาเป็นสติกเกอร์นะครับ ซึ่งหลายๆคนที่เคยใช้แอปพลิเคชัน LINE นี่น่าจะรู้จักกันดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์ฟรีนะ ก็จะมีเจ้าหมีบราวน์เจ้ากระต่ายโพนี่ หรือว่าเจ้าเป็ดน้อยแซลลี่นั่นเองนะครับ เนี่ยครับ เจ้าตัวการ์ตูนพวกนี้นี่แหละครับจะมาเป็นสกินในเกม pubg Mobile ให้เราได้ใส่ได้ใช้กันนั่นเองนะครับ โอ้โห นี่ว่าน่าสนใจเลยก็บอกได้เลยว่าน่ารักสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชม นอกจากนั้นนะครับเกม pubg Mobile ในซีซั่นที่ สิบเก้า นี่ก็จะมีการจับมือกับ รถซุปเปอร์คาร์ชื่อดังด้วยนะครับคุณผู้ชม ว่าแต่รถซุปเปอร์คาร์มาไงวะเนี่ย <laughs> โดยที่รถซุปเปอร์คาร์ที่ว่านี้นะครับ มันมีจำนวนจำกัดและก็ limited สุดๆเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้ารถซุปเปอร์คาร์ที่ว่านี้เนี่ยจะน่าสนใจแล้วก็จะเท่มากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะ limited มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ เราไปดูกันเลยครับ Let's go สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม ยู ซี ราคาถูกกว่าเติมเอง สะดวก ปลอดภัย ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นในการเติม ยู ซี เยอะแยะมากเลยนะครับ อย่างเช่น โปรโมชั่นยืนยาว เติมไม่อั้น และโปรโมชั่นที่สอง โปรโมชั่นฟิวชั่น ราคาถูก บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มมากๆครับผม หากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ไอ ดี ของทางร้านได้เลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเรามาดูสกินที่เกี่ยวกับ LINE Friend นะครับ สกินแรก นี่เลย เป็นชุดของเจ้ากระต่ายน้อยโพนี่นะครับ โอ้โห เป็นชุด hood สีขาว แล้วก็มีหูกระต่ายแบบนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบแนวน่ารักน่ารักคิคุคิคุนะครับ ก็ชุดนี้เลยครับ <laughs> โอเค คราวนี้เรามาดูสกินถัดมากันเลย ก็จะเป็นนี่ชุดนี้ครับ เป็นชุดของเจ้าหมีบราวน์นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นชุด hood สีน้ำตาล แล้วก็จะมีหน้าหมีอยู่บน hood นั่นเองนะครับ โอ้โห ชุดนี้ก็น่ารักเช่นกันนะครับเนี่ย อ่าสำหรับ skin ชุดเนี่ยก็จะมีที่หลุดออกมาอยู่สองชุดนี้นะครับ ก็คือชุดสีขาวแล้วก็ชุดสีน้ำตาลนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดู skin ถัดมากัน นั่นก็คือ skin ของรถคันนี้นั่นเองโอ้ย บอกได้เลยว่ารถคันนี้นี่น่ารักมากเลยนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นรถ ยู เอ ซี นะครับ โอ้ย เรียกได้ว่าเป็น skin ของรถ ยู เอ ซี ที่น่ารักที่สุดแล้วนะครับเนี่ย ชอบมากเลยครับ <laughs> บอกได้เลยว่าไม่พลาดแน่นอนครับสำหรับ skin ของรถนะ ส่วนตัวแล้วผมนี่ชอบมากๆเลย เอาละครับ เรามาดู skin ถัดไปกันบ้าง นั่นก็คือ skin ของกระเป๋าของเจ้าหมีบราวน์นั่นเองนะครับ อ๋อ skin ของกระเป๋าก็จะประมาณนี้ครับผม <laughs> เป็นเจ้าหมีบราวน์ที่ใส่เป็นมาสคอตของไดโนเสาร์นั่นเองนะครับ โอ้โห ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ skin ของกระเป๋ายังมี skin นี้ครับ เป็น skin ของเจ้าเป็ดน้อยแซนดี้นั่นเองนะครับ โอ้โห เจ้าเป็ดนี่บอกได้เลยว่าหน้าตาน่ารัก โอ้โห น่ารักคิคุมากเลยนะครับสำหรับ skin ของกระเป๋าเจ้าเป็ดนะ อ่ะ skin ต่อมาก็คือ skin ของกระทะของเจ้าเป็ดน้อยเช่นกันนะครับ อื้อหือ เป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะ <laughs> แล้วก็มีหน้าเป็ดแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห โอเคครับ ยังไม่หมดนะครับ ก็จะมี skin ของหมวกนะครับ อ่า ก็จะเป็น skin หมวก สีเหลืองนะครับ น่าจะเป็น skin ของเจ้าเป็ดน้อยแซดดี้เนาะ อ่า แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น skin ของเครื่องบินนั่นเอง อ่า skin ของเครื่องบินนี่ก็น่ารักใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ก็จะเป็นการรวมกันนะครับของ อ่า ตัวละครนะครับใน LINE Friend นะครับ จริงๆเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้นะครับ มีถึงห้าตัวด้วยกันนะ แต่ว่าที่หลุดออกมาเนี่ยมีอยู่แค่สามตัวนะครับ นั่นก็คือ อ่า เจ้าโพนี่ เจ้าบราวน์ แล้วก็เจ้าแซนดี้นะครับ โอเคครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ของการจับมือกันของเกม pubg mobile แล้วก็แอปพลิเคชัน LINE นะครับ หรือว่า LINE Friend นั่นเองนะ โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชม นี่คือ teaser นะครับของรถ ที่เปิดไฟนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของเกม pubg mobile ที่อยู่ด้านหลังนะครับ โอ้โห น่าสนใจมากเลย ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่า มันเป็นรถซุปเปอร์คาร์ของยี่ห้ออะไร แต่ว่าให้เดานี่น่าจะเป็นแลมโบหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันนะครับ แต่ว่าคร่าวๆตอนนี้เขาก็มี skin หลุดออกมาให้เราได้ดูกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นรถรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลย อันนี้ก็ยังเป็นดินน้ำมันอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีการใส่สีใส่อะไรนะ แต่โอ้โห อย่างเท่เลยอ่ะ อ่า ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับ ว่ามันมีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็ limited มากๆ จะมีการจำกัดจำนวนที่จะมีผู้ได้รับนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ห้าพัน คันในโลก หรือว่า หนึ่งหมื่น คันในโลกนะครับ เมื่อครบ หนึ่งหมื่น คันแล้ว ก็จะไม่มีการให้เรากดสุ่ม เพื่อจะเอารถซุปเปอร์คาร์คันนี้ได้อีกนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า <laughs> มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ คุณผู้ชม เพิ่มความหายากเข้าไปอีก แล้วก็ โอ้โห หลายๆคนน่าจะอยากได้นะครับ ก็อย่างที่ว่าครับว่ามันเป็นรถซุปเปอร์คาร์นะครับที่มัน limited มากๆแม้กระทั่งในเกมนะครับคุณผู้ชม ในเกมมันยัง limited เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น skin ของรถอีกคันหนึ่งซึ่งอันนี้ไม่ limited นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin ของรถที่มาใหม่นั่นก็คือเจ้ารถคูเป้ อาร์ บี นั่นเองนะครับ skin ของมันก็จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเท่ใช้ได้เหมือนกันนะ เท่ไม่แพ้เจ้ารถซุปเปอร์คาร์คันก่อนหน้านี้เลย อ่าเผื่อใครไม่เห็นภาพนะครับ นี่ครับ skin ของรถที่มีการจับมือกันในเกมเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับเขาก็จะมีการจับมือกับรถยี่ห้อดังของประเทศจีนเขาแล้วครับ ก็สวยงามใช้ได้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับ อย่างเท่เลย โอเคครับ คุณผู้ชมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดต skin แปลกๆ ของเกม pubg mobile ในซีซั่นใหม่ซีซั่นที่ สิบเก้า นะครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม